สวัสดีค่ะทุกคนเพ่ยเองนะคะ วันนี้เพ่ยจะมาพูดเรื่องจะเลือกยาคุมอย่างไรในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ในกลุ่มวัยรุ่นวัยฮอร์โมนวัยว้าวุ่นอย่างนี้เนี่ยค่ะ นอกจากที่อยากจะได้ในเรื่องของการคุมกำเนิดแล้วก็หลาย ๆ คนก็จะกังวลในเรื่องของความสวยๆงามๆเนาะในเรื่องของแบบไม่เอาน้ำหนักขึ้น ไม่อยากหน้ามันไม่อยากมีสิวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะเลือกในสูตรประมาณไหนดีให้เหมาะกับน้องๆวัยรุ่นเนาะปกติเนี่ยค่ะยาคุมก็จะมี 2 แบบก็คือเป็นยาคุมที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยว ก็คือมีโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว แล้วก็เป็นยาคุมที่เป็นผสมก็คือมีโปรเจสเตอโรนผสมกับเอสโตรเจนเนาะซึ่งสูตรที่นิยมกันที่มักจะเจอก็มักจะเป็นพวกกลุ่มสูตรผสมโดยจะมีทั้งแบบ 21 เม็ดแล้วก็ 28 เม็ดค่ะ จะมีการปรับสูตรนู่นนี่นั่นมาให้ได้เลือกใช้หลากหลาย ความเข้มข้นของเอสโตรเจนกับการพัฒนาของโปรเจสเตอโรนก็จะมีหลายแบบเนาะนั้นเรามาดูทีละตัวเลย เจ้าตัวเอสโตรเจนเนี่ยค่ะ เอสโตรเจนเนี่ยบางคนเนี่ยกินแล้วถ้าได้รับร่างกายรู้สึกว่ารับเอสโตรเจนมากเกินไป จะเกิดภาวะรู้สึกปวดหัว คลื่นไส้อาเจียน หรือว่าปวดท้องได้ ซึ่งบางคนก็จะแบบว่าพี่หนูแพ้ยาคุมคือจริงๆอ่ะไม่ใช่ เป็นลักษณะของการที่ร่างกายไวกับเอสโตรเจนที่มากเกินไป วิธีการแก้ก็คือปรับฮอร์โมนให้ต่ำลงเนาะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเอสโตรเจนเนี่ยเอสโตรเจนยิ่งมาก ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดฝ้าได้ด้วยนะ มาในส่วนของเจ้าโปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเยอะมากเลย ตอนนี้มีถึง3 generation ด้วยกัน generation แรกเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่ม norethindrone ต่อไปก็พัฒนาไปเป็นกลุ่มของsecond generation ก็จะเป็นกลุ่มพวก levonorgestrel norgestrel ซึ่งก็จะยังมีฤทธิ์ anti androgenic อยู่มาก ซึ่งฤทธิ์ androgenic เนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้เกิดภาวะสิวหน้ามันขนดก แล้วก็อวบบวมน้ำได้ ส่วนพัฒนาต่อมามาเป็นตัวปัจจุบันก็คือเป็น third generation ก็คือจะเป็นกลุ่มของ desogestrel gestodene norgestimate ซึ่งก็จะปรับฤทธิ์ของ androgenic เนี่ยค่ะให้น้อยลงทำให้ไม่สิวไม่บวมน้ำไม่หน้ามันไม่ขนดกได้ อย่างตัว desogestrel เนี่ยค่ะก็จะมีอุ้ยหลายแบรนด์เลยในท้องตลาดอย่างนี้ จะมี มินนี่ เมอร์ซิลอนลิต้ามาวิลอนนี่เดี๋ยวมาดูความต่างกันก็คือ ตัวพวกนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ third generation คือเป็น desogestrel เนาะ คราวนี้เราโอเค กลุ่มนี้ได้ desogestrel ไม่บวมไม่หน้ามันไม่ขนดกแล้วอ่ะคราวนี้เรามาดูที่เอสโตรเจนกันว่า แล้วเราจะเลือกเอสโตรเจนเนี่ยที่ต่ำหน่อยเพื่อที่จะกลัวเรื่องไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียนอะไรแบบนี้นะ ก็จะเลือกเป็นกลุ่มที่ฮอร์โมนต่ำหน่อยก็จะเป็นกลุ่มของมินนี่หรือว่าตัว เมอร์ซิลอนเนาะมาดูสูตรกันคือนี่ เป็น desogestrel ใช่ไหม นี่ desogestrel ไม่สิวไม่หน้ามันไม่ขนดก ส่วน ตัวเอทินิลเอสตราไดออลหรือตัวเอสโตรเจนเนี่ยค่ะก็จะเป็น 0.02 มิลลิกรัมก็จะเป็นความแรงเอสโตรเจนต่ำเพื่อที่จะไม่คลื่นไส้ไม่ปวดหัวไม่บวมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่กระตุ้นการเกิดฝ้าด้วยเอสโตรเจนเนี่ยทำให้เกิดฝ้าได้นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบ28เม็ดจริงๆก็จะมี21กับ28เม็ดเนาะแต่ถ้าสมมุติว่า ดีหมดแล้วแหละทุกอย่างไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียนไม่อ้วนไม่บวมอย่างนี้เนาะแต่ถ้าบางคนเนี่ยกินใน 2-3 แผงแรกบางคนอาจจะเกิดภาวะ spotting หรือมีภาวะประจำเดือนมากระปิดกระปอยมันเป็นภาวะปกติที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ได้ทำให้เกิด ความผิดปกติอะไรมันสามารถแก้โดยการที่กินให้ตรงเวลาขึ้นอย่าลืมกิน แบบนั้นแต่ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ค่อยสบายใจเลยอยากจะเปลี่ยนถ้าอยากจะเปลี่ยนก็อาจจะปรับ step เป็นฮอร์โมนที่สูงขึ้นหน่อยก็คือยังเป็น desogestrel เหมือนเดิมแต่ปรับเอสโตรเจนให้สูงขึ้นเมื่อกี้เป็นเอสโตรเจนเนี่ยอยู่ที่ 0.02 มิลลิกรัมใช่ไหมก็ปรับขึ้นมาเป็น ตัวเอสโตรเจน 0.03 มิลลิกรัมแทนแบบนี้ก็ได้เนาะมาสรุปกันอีกทีนึงดังนั้นเนี่ยในการเลือกยาคุมกำเนิดในกลุ่มวัยรุ่นต้องการที่จะได้ในเรื่องของการคุมกำเนิดได้แล้วก็ไม่อยากได้ในเรื่องของน้ำหนักที่ขึ้น ไม่อยากได้เรื่องของสิวหรือไม่เอาหน้ามันไม่เอาขนดกอันนี้ก็เลือกในกลุ่มของโปรเจสเตอโรนกลุ่มใหม่ๆเช่นในกลุ่มของเดโซเจสเตรลแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ในเรื่องของไม่เอาคลื่นไส้อาเจียนก็เลือกในกลุ่มที่ฮอร์โมนต่ำหน่อยอย่างฮอร์โมนเอสโตรเจน 0.02 มิลลิกรัม ถ้าเกิดว่ากินไปแล้วแล้วรู้สึกว่า ประจำเดือนมาน้อยเกินไปทั้งที่ดูแลกินตรงเวลาแล้วก็อาจจะ step ขึ้นมาเอสโตรเจนขึ้นมาเป็น 0.03 มิลลิกรัมแทนแบบนี้ยังไงก็ตามเนี่ยก็อาจจะลองดูนะว่า ตัวเองเนี่ยเหมาะกับแบบไหนแต่ยังไงก็ตามก่อนที่จะใช้เนี่ยแนะนำปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรร้านยาก่อนที่จะใช้นะจะได้เลือกให้ถูกต้องเหมาะสมกับของตัวเองแล้วก็มีวิธีกินวิธีใช้ได้อย่างถูกต้องด้วยจ้าลองดูนะ